คลิปในวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาเลนส์ SIRUI Aurora สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ออกไปถ่ายภาพบุคคลกันครับ ดูซิว่าภาพที่ได้ออกมาจะละลายหลังละมุนแค่ไหนนะครับ
แฟนผมลองถ่ายดูนะครับ คนที่ไม่ค่อยถ่ายเลยนะอ่ะลองถ่ายดูนะอ่ะโอเค เป็นไงบ้างไหนโชว์รูปซินี่นะครับฝีมือการถ่ายโอ้คมชัดครับ
I can't believe what I found when I let a little piece of you, a piece of you into.
แน่นอนครับสำหรับการใช้เลนส์ SIRUI Aurora สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถ่าย Portrait หรือว่าถ่ายภาพบุคคลนะครับ จุดเด่นที่ต้องดึงออกมานะครับ ก็คือเรื่องของรูรับแสงที่กว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ในราคาที่ค่อนข้างประหยัดนะ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ให้รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แน่นอนครับ โหมดที่ผมใช้ในการถ่ายภาพให้ได้ความรวดเร็วและก็ว่องไวนะครับ ก็คือใช้โหมด A นั่นเองนะครับ ตัวนี้อยู่ในกล้อง Full Frame นะครับ เป็นตัวเลนส์ SIRUI Aurora สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ติดเข้าไปกับตัว Sony เอ เจ็ด สี่ นะครับ แน่นอนครับ เปิดไปที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลยครับ ถ้าต้องการการละลายหลังให้ละลายแบบละมุนละมุนเลยนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็น หนึ่งจุดสี่ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะครับที่ใครๆอยากได้ก็เพราะว่ามันเป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ แล้วคนที่อยากได้เลนส์แนวนี้ก็คืออยากถ่ายภาพที่หลังละลายสุดๆนะครับ ก็เปิดไปที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ได้เลย ซึ่งตัวปรับรูรับแสงของเลนส์ตัวนี้ง่ายมากครับ แค่หมุนคลิกที่เลนส์นะครับ มันจะมีตัววงแหวนรูรับแสงอยู่ ซึ่งถ้าเกิดใครกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมือจะไปโดนแล้วเปลี่ยนนะครับ เราสามารถล็อกการเปลี่ยนค่ารูรับแสงได้ด้วย ที่ตัวเลนส์เนี่ยเขาจะมีปุ่มด้วยนะครับ หรือว่าใคร อยากได้อารมณ์เรื่องของการปรับ รูรับแสงแบบลื่นๆไม่มีคลิกนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากมีคลิกเลนส์ตัวนี้ก็แค่ปรับสวิตช์นะครับ ก็สามารถที่จะทำการปรับรูรับแสงแบบลื่นๆ หรือว่าแบบมีคลิกที่ตัวเลนส์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวรูรับแสงนะครับ โจทย์ของผมในวันนี้ต้องการถ่ายภาพบุคคลที่หลังละลายมากๆ แต่ไม่ใช่เจาะเข้าไปใกล้ๆที่ตัวแบบนะครับ ผมต้องการที่จะเล่าเรื่องบรรยากาศรอบๆที่ผมไปถ่ายด้วยนะครับ อยากถ่ายคนแต่ว่าหลังละลาย แต่อยากได้เฟรมที่มันกว้างหน่อย พอที่จะมองเห็นภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ แน่นอนครับ ระยะ สามสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยคือตอบโจทย์สุดๆ เมื่ออยู่ในกล้อง Full Frame นะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของการใช้งานเนี่ย ผมเปิดฟังก์ชันเรื่องของตรวจจับใบหน้าแล้วก็ตรวจจับดวงตานะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ สามารถใช้งานระบบพวกนี้ได้เป็นอย่างดีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สังเกตดูที่หน้าจอนะ เพื่อนๆจะเห็นมีกรอบที่ใบหน้าบ้าง หรือว่าจะจับที่ดวงตาบ้าง สลับซ้ายขวาเนี่ย ตาไหนอยู่ใกล้ตัวเลนส์มากที่สุด เขาก็จะโฟกัสแล้วขึ้นกรอบที่ดวงตาอันนั้นนั่นเองนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสใบหน้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ฟังก์ชันของตัวจับดวงตา ใช้ได้หมด มาขึ้น ขึ้นซ้ายขวา กับการรัวชัตเตอร์ เลนส์นี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ ถ้าเกิดเรารัวชัตเตอร์อะโดมดู เนี่ยเลนส์ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับรัว ตัวจับขึ้นทุกลูก เธอลองหันหน้าซ้ายขวาสิ โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับ
เพราะว่าการถ่าย portrait แน่นอนครับ ส่วนมากที่ถ่ายคนเนี่ยต้องการให้ดวงตาชัดที่สุดนะครับ ฟังก์ชันของการตรวจจับใบหน้าแล้วก็ดวงตาหายห่วงครับ คือเลนส์ตัวนี้รองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าเป็นกล้องรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้เมื่อใช้เลนส์ SIRUI Aurora สามสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ง่ายนะครับ ผมยกขึ้นมาปุ๊บจับดวงตาได้ผมกดชัตเตอร์เลยครับ ได้ภาพมาแบบสวยงามเลยนะครับ ณ จุดที่ผมถ่ายนะตอนนี้มันเป็นห้องแคบๆนะครับ ไม่ได้กว้างมากระยะ สามสิบห้า เนี่ยก็พอที่จะถ่ายทอดอารมณ์เรื่องของบรรยากาศรอบข้างได้ด้วย ว่าตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่ตรงนี้นะครับ อ่ะก็ไม่ได้แคบที่คนซะอย่างเดียวเลย อันนี้คือถ้าใครชอบแบบแคบอย่างเดียวเลย เจาะที่นางแบบอย่างเดียวหลังละลายแบบสุดๆเลย อาจจะต้องไป SIRUI Aurora แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเล่าเรื่องบรรยากาศรอบข้างด้วย ก็อาจจะเป็นตัวนี้ครับ ตอบโจทย์แน่นอน สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เรื่องของการโฟกัสนะครับ แล้วก็ถ่ายแบบรัวๆ สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการถ่ายแบบเดินนะครับ วิ่งแบบนี้ แล้วให้เรื่องของโฟกัสตัวจับใบหน้าดวงตาขึ้นด้วยเนี่ย เลนส์ตัวนี้ก็รองรับเหมือนกัน ผมสามารถรัวชัตเตอร์ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหากับเลนส์ตัวนี้ เลนส์ตัวนี้ถือว่าทำงานได้เทียบเท่ากับเลนส์ตัวระดับแพงๆได้เลยนะครับ กับราคาแค่นี้ประกันศูนย์ไทยด้วย ถือว่าใช้งานได้ เรื่องของโทนสีนะครับ โทนสีของเลนส์ตัวนี้ถือว่าสีค่อนข้างสมจริงนะครับ ด้วยชิ้นเลนส์พิเศษที่เขามีมาให้อยู่ในตัวเลนส์นะครับ ทำให้ได้ภาพออกมาที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็สีค่อนข้างสมจริงสวยงามนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ bokeh เลนส์ตัวนี้ ให้ bokeh ที่กลมนะครับด้วยแผ่นไดอะแฟรมหรือว่าแผ่น base ของเขาเนี่ยมีถึง สิบสาม ใบ เพราะฉะนั้น bokeh นะครับถ่ายครึ่งตัว bokeh ด้านหลังก็ยังกลมสวย ถ่ายเจาะเข้าไป bokeh ด้านหลังก็ยังคงคมสวยนะครับ ซึ่ง bokeh ของเขาตัวนี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็น bokeh ที่มีความโค้งวนนิดนึงนะครับ เหมือนกับพวกเลนส์มือหมุนเลนส์วินเทจเลย เพราะฉะนั้น bokeh ตัวนี้หรือว่า depth of field ต่างๆของเลนส์ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับสำหรับคนที่หาเลนส์ติดตัวกล้องนะครับ ระยะสักหนึ่งระยะเนี่ยผมว่าระยะ สามสิบห้า เนี่ยเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่แคบจนเกินไปใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ
Aurora สามสิบห้ามิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้แฟนผมลองถ่ายดูนะครับ คนที่ไม่ค่อยถ่ายเลยนะอ่ะจะถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ลองดูนะ แล้วบอกนะว่าโฟกัสมันตัวจับใบหน้าหรือว่าถ่ายรูปง่ายมาก ยากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้แต่ผมจะลองเปลี่ยนให้คนที่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปนะ ถ่ายให้ดู ลองส่องเข้าไปใน Viewfinder จะเห็นชัดกว่า เป็นไงบ้างไหนโชว์รูปสิ นี่นะครับฝีมือการถ่าย โอ้คมชัดครับนี่
It's okay, do your thing.
อยู่ในที่แคบด้านในคาเฟ่แบบนี้ก็ถ่ายสวย อยู่ด้านนอกนะครับ ก็ไม่ต้องถอยออกจากแบบไกล เราก็จะได้รูปนางแบบแบบครึ่งตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยของเลนส์พวกนี้ที่เราจะดูนะครับ แล้วออกมาใช้งานจริงก็คือดูเรื่องของโฟกัสได้ไหม โฟกัสวืดไหม โฟกัสเร็วไหม บอกเลยว่าเลนส์ตัวนี้โฟกัสไม่วืดนะครับ ด้วยมอเตอร์ เอส ที เอ็ม หรือว่า Stepping Motor ให้เสียงโฟกัสที่เงียบมาก แต่ว่า smooth สุดๆเลยนะครับสำหรับตัว เอส ที เอ็ม ในตัวเลนส์ SIRUI Aurora สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้นะครับ โฟกัสดี โฟกัสไว ใช้ฟังก์ชันต่างๆที่ตัวกล้องมีมาให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องของการโฟกัสไม่ต้องห่วงครับ เรื่องของ Depth of Field แล้วก็การละลายหลังเนี่ย เลนส์ตัวนี้ให้การละลายหลังที่ค่อนข้างละมุนแล้วก็สวยมาก ไล่เฉดแบบดีมากเลยนะครับส่วนถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆนางแบบมากๆ หรือว่าเจาะเข้าไปที่ตัววัตถุ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันละลายแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ที่ถ่ายได้สนุกนะครับ กว้างก็ได้ อยากจะถ่ายวิวแบบเนี้ย ผมก็แค่ยกขึ้นมาก็สามารถถ่ายวิวตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะถ่ายคนถ่ายสิ่งของถ่ายได้หมดเลย หลังละลายสวยๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับเลนส์ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ ส่วนหลักเลยที่เราอยากได้เลนส์ที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ เพราะว่าบางคนอยากได้ละลายหลังแบบสุดๆนั่นเองนะครับ